เสื้อเพิ่นแม่ของออนทัวร์เสื้อบักงาม
แม่โขงออนทัวร์ครับฝากติดตามไปด้วยครับฝากติดตามด้วย
ผู้โดยสารบักหลายนี่รถตุกๆรถอีหยังมาจอดท่าบักหลายสบายดีทุกคนตอนเช้าๆอยู่ที่บ้านประดับดินเนาะบ้านปรุงเรียนเมืองไซแขวงอุดมไซตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงตอนเช้าเนาะทุกคนแต่ว่าเนี่ยเริ่มมีแสงสว่างแล้วก็มีหมอกเป็นบางส่วนเนาะทุกคนในบ้านแห่งนี้นะทุกคนเนี่ยอันนี้อยู่ลุ่มนี่จะเป็นเฮือนประดับดินเลยนะเป็นเฮือนที่พ่อแม่ประดับดินอาศัยอยู่ในตอนนี้เราจะอยู่แถวนอกๆเลยได้นะอยู่กับธรรมชาตินะทุกคนนี่เย็นสบายแล้วก็สงบสุขดี <laughs> ประดับดินมาบ้านก็ได้หลายมื้อเติบนะก็มีความสุขดีในการมาอยู่บ้านยังบ่อยากกลับเทื่อแหละแต่ว่าในมื้อนี้หั้นประดับดินจะต้องเดินทางอ่าออกจากบ้านแล้วเนาะจะไปที่อ่าในเมืองเนาะเข้าไปที่อุดมไซอ่ามีช่อง YouTube ช่องดังช่องหนึ่งมาจากประเทศไทยเพิ่นจะเดินทางมาที่อ่าอุดมไซเนาะประดับดินก็เลยว่าจะขึ้นไปรับเพิ่นอยู่ที่อุดมไซแล้วก็อาจจะพาเพิ่นอ่าเลาะเที่ยวเบิ่งในตัวเมืองอุดมไซอ่าตัวเมืองไซเนาะแล้วก็อาจจะไปไสแด่ก็ลองติดตามเบิ่งนำกันเนาะจากนี้ไปฮอดในตัวเมืองก็ประมาณสี่สิบหรือว่าสี่สิบปลายน้อยหนึ่งเนาะสี่สิบปลายกิโลเมตรนะก็จะเดินทางไปพบเพิ่นนะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยทุกคนวิวบักงามๆนะตื่นเช้ามาประดับดินก็มักขึ้นมาอยู่ถึงนี้แล้วเบิ่งวิวหั่นนะเบิ่งวิวจากบ้านประดับดินประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองแล้วก็ไปเบิ่งการพบกับอ้ายแม่ของออนทัวร์ที่เพิ่นเดินทางมาแต่ประเทศไทยเพิ่นจะขี่รถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่เมืองไซนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับเพิ่นตอนนี้ก็กำลังเดินทางเข้าสู่อุดมไซนะทุกคนกำลังเข้าอ่าบ่แม่นกำลัง <laughs> กำลังเดินทางไปที่ตัวเมืองไซไปนี่ก็จะไปสถานีรถไฟลาวจีนเมืองไซเลยเนาะนี่ก็คือเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือเนาะทุกคนเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือระหว่างปากมองขึ้นไปหาเมืองไซถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีเลยได้เนี่ยแต่ว่าเส้นทางจะคดหลาย <laughs> เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางภูนะแต่ว่าพื้นผิวถนนนี่ดีหลาย ກຳລັງເຂົ້າສູ່ຕົວເມືອງອຸດົມໄຊເນາະທຸกคน เส้นทางมาวันนี้ก็จะเป็นวงเวียน ก็มีแยกเข้าตัวเมือง มีแยกอ่าเว้นตัวเมืองเนาะ แล้วก็มีแยกที่จะไปทางอ่าเมืองแบง เมืองปากแบง เมืองหุน ออกไปทางแขวงสยามบุรีได้เช่นเดียวกันเนาะ จากแขวงอุดมไซนี่ไป อันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ตัวเมืองทุกคน ในความจริงสามารถเข้าไปทางบ้านนาแลแล้วก็เข้าไปหาสถานีรถไฟได้ซื้อไปนี่อีกน้อยนึงก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้ว แต่ว่า PadubDin ท่านจะไปเข้าอ่าทางเข้าทางอ่าบ้านทินเนาะ ไปเข้าทางพูดแล้ว แถวๆนี้คือแถวๆใจกลางเมืองไซเนาะทุกคน เทศบาลแขวงอุดมไซ แถวด้านหน้านี่ก็จะมีตลาดเนาะ มีตลาดมีอย่าง อันนี้จะเป็นขัวน้ำก่อ สายน้ำก่อ อันนี้จะเป็นตลาดลือไซเนาะทุกคน เป็นตลาดใหญ่ประจำแขวงอุดมไซเลย เดี๋ยวจะไปสถานีรถไฟกัน กำลังไปสถานีรถไฟ อันนี้ก็ขัวน้ำก่อเช่นเดียวกัน อยู่ที่อุดมไซนี่ สถานีรถไฟลาวจีนเมืองไซนี่อยู่ใกล้กับตัวเมืองเนาะทุกคน สบายฮะนะ บ่คือหลวงพระบางเนาะหลวงพระบางอยู่ไกลกับตัวเมืองหลายแห่ง แต่อุดมไซนี่อยู่ใกล้กับตัวเมืองเลยเด้ ฮอดแล้วเด้ด้านหน้านี่คือสถานีรถไฟแล้วเด้ สถานีรถไฟเมืองไซเนาะ อยู่ที่แขวงอุดมไซนี่ก็จะมีหลายสถานีเติบเนาะมีสถานีไล่มาตั้งแต่ทางเทิงพุ่นก็มีสถานี เมืองนาหม้อสถานีเมืองไซสถานีเมืองงาเนาะ มีสามสถานี เมืองนาหม้อบ่แม่นเมืองหม้อซื่อๆ <laughs> มีสามสถานีอยู่ที่แขวงอุดมไซเนี่ย คิดว่ารถไฟน่าจะยังบ่ทันมาฮอดเถื่อ อ๋อน่าจะมาฮอดแล้วเห็นคนออกมาแล้ว เพราะว่ารถไฟออกจากนครหลวงเวียงจันทน์มาเจ็ดโมงครึ่งเนาะทุกคน เจ็ดโมงสามสิบนาที อ๋อรถไฟมาฮอดพอดีเด้นะรถไฟจอดอยู่หันพอดีเนี่ย รถไฟจอดอยู่สถานีพอดีเลย รถจักรเขาไปจอดทางไหนวะ เดี๋ยวจะไปฮับแม่ของออนทัวร์กันเด้อ ก็มาฮอดสถานีรถไฟ เมืองไซเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนผู้โดยสารกำลังออกมาไหมรถไฟกำลังจอดอยู่ทางหลังพุ่นนะทางพุ่นคือเขาเจ้า ต่อคิวกันซื้อปี้นะทุกคนทางพุ่นนะ นี่ก็คือทางเข้ามา แต่ละสถานีเขาเจ้าจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะทุกคนอันนี้ก็คือ สถานีเมืองไซ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าแม่ของออนทัวร์ออกมาแล้วบ่ โอ้คนบักหลายทุกคน ผู้โดยสารบักหลายนี่รถตุกๆรถอหย่างมาจอดท่าบักหลาย อ่า รถตุกๆเต็มเลย ฮะว่ามารับหมู่ บ่แม่นออกไปแล้วบ่เออ เมื่อในของทัวร์ออกมาแล้ววะฮะกำลังย่างตามหาอยู่ อันนี้รถไฟฟ้าทุกคน ว่ามาหับหมู่ <laughs> อันนี้รถไฟฟ้าทุกคนบริการเข้าในเมือง ตอนนี้บ่เห็นแม่ของออนทัวร์โอ้พอผู้โดยสารออกไปวันนี้ก็ว่างเลยเมื่อกี้นี้คนก็เต็มรถก็เต็มนะ ขบวนหนึ่งมาคนก็มาลงหลายเติบ แม่ของออนทัวร์กับน้องสายเพิ่นนะ เต้ตะล่อนออนทัวร์ออกมาสองคนสุดท้ายเลย เออเดี๋ยวไปหาเพิ่นกัน ห้อยสบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีนึกว่าเข้าไปในเมืองแล้วบ่เห็น
ตื่นเต้นดีใจแฮงครับ
เป็นอันนี้คือเป็นการขี่รถไฟครั้งที่อิดบ่
ครั้งแรกเลย
รถไฟลาวจีนนะ
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย
เป็นอะไรโอเคป่ะ
กะเห็นบรรยากาศระหว่างทางตื่นเต้นเลยกับแปลกตาแล้วกับวิวธรรมชาติโดยเฉพาะเส้นทางจากตั้งแต่วังเวียงกาสีมาหลวงพระบางแล้วก็โดยเฉพาะที่อุดมไซนี่โอ้ยวิวหน้าเข้าโคตรงามเลยครับ
แม่นบ่โอ้แล้วการการขี่รถไฟเป็นอะไรนิ่มบ่นิ่มโอเค
ครับ คุ้มค่า กะ นิ่มนิ่มนิ่มเลยแหละนิ่มเลย
เสื้อเพิ่นแม่ของออนทัวร์เสื้อบักงามเลย
แม่โขงออนทัวร์ครับฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วยครับ
เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปบอนพักนะทุกคนแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวจะไปเลาะวันไหนได้ก็ติดตามเบิ่งกันต่อไปเนาะ
ครับ แม่นครับ
เตี้ยตะลอนทัวร์นี่เป็นน้องชายของอ่าแม่ของออนทัวร์นะเพิ่นก็มีซ่องคือกันก็คือซ่องเต้ตะลอนทัวร์เดี๋ยวพวกเราสองคนจะขี่รถจักรเข้าไปหาบอนพักไป
สบายดี เท่าไหร่นะลืมแล้ว
เจ็ดแปดแปดศูนย์
โอ้นี่ตามป้ายเลยครับพี่น้องครับ ราคาที่พักครับ
หนึ่งศูนย์สามห้องนี้เลยป่ะ โอ้โห ทุกคนครับนี่อาจเป็นห้องของ Padubdin นะห้องเตียงเดียว ห้องนี้เลย อยู่ติดกับเคาน์เตอร์นี่เลย นี่ห้อง อันนี้คือหนึ่งแสนสามสิบพันกีบนะทุกคนห้องเตียงเดียว หนึ่งแสนสามสิบพันกีบ ไอ้แม่ของออนทัวร์เนาะแล้วก็เต้ตะล่อนทัวร์พวกเรา
ร้อนจัดเลยครับ
พวกเรามาที่ตาดลักหานะทุกคน
ครับ
พาแม่ของออนทัวร์มาที่ตาดลักหามาพาหลงทางไปเป็นห้ากิโลเมตรนี่หรอ
ดูทาง เกือบอ้อมเขาเมื่อกี้นี่
นี่จะย่างไปเบิ่งตาดแล้วสุดแล้ว Padubdin มานบ่มีน้ำเดี๋ยวลองไปเบิ่งว่าจะสวยงามบ่ครั้งนี้ ตาดลักหานี่ก็จะมีเป็นตาดแล้วก็มีเป็นห้านอาหารนำนะทุกคนน่าจะมีสระลอยน้ำอยู่นี่นำนี่ตาดลักหามาฮอดแล้ว เดี๋ยวพาแม่โขงออนทัวร์มาเที่ยวเบิ่งน้ำตกตาดละหานี่แล้วพวกเราก็จะกินข้าวอยู่ที่น้ำตกตาดละหานี่แล้วก็เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปที่เมืองลาเนาะทุกคนไปกราบไหว้พระเจ้าสิงห์คำมาอุดมไซจะต้องไปกราบไหว้พระเจ้าสิงห์คำเนาะไปขอพรตอนนี้อาหารของพวกเราก็มานะเป็นข้าวผัดทุกคนเดี๋ยวกินข้าวผัดแล้วก็สิเดินทางไปที่เมืองหลา
ยังมีตำบักหุ่งเนี่ยหัวหน้า
เอายังมีตำมะฮุงอีก
แม่แล้วต้องตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งไอ้ไอ้รวมไส้สวัสด
อ๋อ อ่าเพิ่นอยากลองตำมะฮุงอุดมไซว่าซั่น
ข้าวผัดไข่ดาวเคยกินไหมเจ้า
ข้าวผัดไข่ดาว <laughs> ตอนนี้ก็พาแม่โขงออนทัวร์มาฮอดที่ตลาดชุมชนสีเขียวเนาะทุกคนก่อนที่จะฮอดเมืองหลานะก็จะมีตลาดอยู่วันนี้
มันมันแก้ยังไงนี่ฮะดียังกระเพาะดีกระเพาะเนาะ
แกะกระเพาะลำไส้ว่าซั่น
เป็นสมุนไพรครับแบบต้ม
แม่นละ
ต้มกินเป็นยาหักไม้เห็นนะ
แม่น
เห็ดหนวด
เฮ็ดหนวดอ๋อมันคือหนวด
เห็ดหนวดบ้านข่อยบ่มีเลยบ่เคยจะเถื่อนี่นี่
มันคืออ่าปะการังเนาะจะว่าบ่
คล้ายๆคล้ายๆสลายเนาะ
แม่นแหละคล้ายๆสลาย
คล้ายๆสลายเอาใส่ยำอ่ะนะ
แม่นแม่น
เห็ดขาวๆนะฮะนะ
แม่น
คั่วใส่ซี้นหมูแซ่บ
โอ้อันนี้คือเอาไปคั่วใส่สิ้นหมูเนาะ
คั่วใส่ซีนหมูแซ่บ อืม
เห็ดป่าเห็ดดินธรรมชาติพี่น้องเอ้ยสีขาวสีเหลืองมีทุกอย่างเลยครับ
เอ้ยถุงเท่าไหร่อันนี้ถุงเท่าไหร่
ห้าพันกีบ
เอาถุงนี้นะแก้เผ็ดก่อนเลย
เจ้าต้องกินให้เขาเบิ่งก่อนเขาบ่กล้ากิน
อาจารย์ก็มาแวะซื้อเครื่อง
แมงกอกครับแมงกอกอู้หลายเนาะแม่ค้าเนาะ
เจ็ดดุปดุ
อันนี้เพื่อยังกินแม่ค้านี่
นี่เขาก็
ไปไปจี้ไปปิ้งสิวะ
เออ
โอ้
เฮ็ดแซ่บก้นมัน
อ้วกก้นมันเนาะ
เออ
โอ้ครับพี่น้องครับแมงกอกครับอาหารธรรมชาติ
ทั้งหมดในสิบพันถ้าเอาแต่หน่วยเดียวนี่เท่าไหร่
ห้าพันเอา
ห้าพันรับปอกให้ได้ก็ได้ปะ
เอาหมด
ปอกห้าพันรับปอกให้ก็ได้ปะ
กินได้เลยวะนี่
กินเลยละ
หมากซีดาครับพี่น้องหมากซีดาพันธุ์พื้นบ้านเนาะ
แม่น
นี่ครับ
ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยาอย่างกินได้เลย
ครับ บ่เพราะมันกินแล้วตายดี
<laughs> มาซีดาบ้านเราจะกินแกนมัน
ส้มๆอมหวานครับ
นะ
ผลไม้คนละสองถุงครับผักนัดหมากกุ๊กแล้วก็หมากกล้วยแล้วก็หมากซีดาหมากซีดาโอเคเนาะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พาแม่ของออนทัวร์มาที่วัดพระเจ้าสิงห์คำนะทุกคนเมืองลาแขวงอุดมไซ
มักสาวขมุ รักสาวขมุ
รักษาขมุอันนี้ธงชนเผ่าผู้น้อยเด้
แปดสิบพันกีบเนาะตัวตัวใหญ่ดีมัน
ผู้น้อย
แสนสามเนาะ
นี่สุดขมุ
เป็นเสื้อผ้า
มันมีรุ่นห้าหกแสนขึ้นไป
โอ้
มันสามแสนก็มีเหรียญทองแดงเนาะ
แล้วแบบ แบบรุ่นในมือข่อยเดียวสินะนี่
อันนี้เหรียญทองแดงนี่สามแสน
สามแสนกีบเนาะต่อรุ่นเนาะ
โอ้แพงอยู่ได้
ของคน
มันมีหลายเนื้อนะอันนี้เนื้อทองแดง
โอ้หลายเนื้อเนาะหลายเนื้อนี่เจ้าพ่อสิงห์คำเจ้าพ่อพระเจ้าสิงห์คำครับ
พระเจ้าสิงห์คำ นี่ทุกคน เออพระเจ้าสิงห์คำ
เหรียญพระเจ้าสิงห์คำเหรียญละสามแสนกีบครับ
บ่ได้บะบ่ได้อย่างเนาะ
ใบบะตัวนี้
เออ
เมื่อไหวเพิ่นแล้วขอศีลขอพรเพิ่น
เออเอาไปไว้เออ
อันนี้คือมาบ้าเพิ่นเนาะ
ว่าแม่นบะเป็นเมื่อไหว
ไหว้ขอพร
คณะ คณะบะต้องต้องได้กลับมา
ขอพร
โอ
แก้ได้
เออคันคันบ้าได้ได้มาแก้อันนี้มันบ่ได้แก้นี่นะ
้ ครับ ครับเดี๋ยวเรามาบูชาอันนี้เขาเรียกว่าขันบักเบงเนาะ
เจ้า ขันมักเบง
เอออันนี้เขาจะเอาไปบูชา
เดี๋ยวเรามาบูครับเดี๋ยวเราบูชาขันบักเบงคนละคู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนละครู
มากราบไหว้บูชา
เออ
ขอโชคขอลาภกับเพิ่นครับ
เดี๋ยว
ไปเด้อนี่
จะได้ทอดเพิ่น
แม่น
เราก็จะไปไหว้พระเจ้าสิงห์คำทุกคนมาก็ต้องไปไหว้ขนาดมื้อนี้ไม่ได้เป็นมื้อสำคัญนี่อย่างก็มีคนมากราบไหว้หลายหลายว่าไงอันนี้เขาเจ้าสุดรถน้ำเนาะนี่ทางนี้ก็คนมาเต็มเลยก็ดังที่หลายคนฮู้เนาะพระเจ้าสิงห์คำจะขึ้นชื่อลือเสียงเรื่องการขอโชคขอพรอ่าโดยเฉพาะนักธุรกิจเนาะทุกคนเขาเจ้ามักจะมาอ่าขอพรเรื่องให้ธุรกิจดำเนินไปด้วยดีให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองอย่างประมาณนั้นเนาะพระบินก็ขอให้ฮอตแสนซับไวๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะก็เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำแล้วก็มาถวายเข้าของเงินทองเนาะให้กับครูบาอาจารย์พระเจ้าสิงห์คำก็จะอยู่ด้านในพุ่นอยู่ด้านในหอนะ
ครับ
บรรยากาศอยู่ด้านในนะทุกคนก็เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางกลับไปที่เมืองไซนะทุกคน
ข้างในมาเส้นแดงเส้นแดง เอานะ หนึ่งสองสามมาแต่นครพนมส่งภาพมาทางแขกเลย
โอ้นครพนมเคยไปเลยไปสะหวันนะเขตข้ามไปเลย
โอ้ครับผมครับ
โอ้ดีแล้ว
ไปเที่ยวบุญนะครับบุญออกพรรษาเลยไหลเรือไฟเด้อ
เออไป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 ได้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 
วันที่สิบเอ็ดชื่อฮอตนี่แหละ
แม่นแม่น
ไอเดือนเดือนตุลาคมนะครับ
ได้สิบ
พี่น้องครับ
สิบสองปีแล้วบ่ได้มา
ไม่ใหญ่มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ครับมา
อ๋อเดี๋ยว
ขอโซ่ขอพรครับผมพระเจ้าสิงห์คำครับพี่น้องมาไกลเนาะ
แม่น แม่น
ครับ
ตั้งใจมากไว้ไกลแล้วนี่เออ
เนาะโอ้ขอบใจเด้อขอบใจ
อ่า
ขอบคุณ
ทุกคนเด้อ
เดี๋ยว
ครับขอบคุณ
ยินดีเด้อยินดีเด้อมาเที่ยว
สาธุเดี๋ยว
ครับผมครับ
ลาวเด้อ ยินดีมาเที่ยวลาวทุกคนเนาะขนาดมาใหม่เนาะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยว